เปิบข้าวทุกคราวกำจงสู่จำเป็นลาจิน เพื่อกูที่สู่กิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกคนและคงคืนจนเขียวขาว
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2558 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีชิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกวันนี้ไปที่จังหวัดอ่างทองชาวนารวมตัวกันเข้าร้องเรียนนะครับเนื่องจากไม่มีน้ำทำนาโดยชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ชลประทานประจำจังหวัดนะครับได้ทำการปล่อยน้ำให้แต่กลับไม่มีน้ำเพียงพอนะครับส่งผลให้นาข้าวเสียหายกว่า 2,000 ไร่ครับ ชาวนาในตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับรวมตัวกันเดินทางไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีเพื่อสอบถามถึงการส่งน้ำที่ทางชลประทานแจ้งกับชาวนาว่าจะส่งน้ำให้ภายในวันที่ 10 พฤษภาคมแต่เมื่อถึงเวลาน้ำที่ส่งไปมีจำนวนน้อยไม่เพียงพอในการทำนานะครับทำให้นาข้าวกว่า 2,000 ไร่เสียหายชาวนารายหนึ่งบอกว่าชลประทานส่งเจ้าหน้าที่ลงไปประชุมกับชาวนาว่าภายในวันที่ 10 นี้นะครับน้ำจะเต็มคลองให้ชาวนาเตรียมนาข้าวได้เลยแต่ชาวนาก็ต่างดีใจนะครับเตรียมผืนนาเพื่อปลูกข้าวหลังจากหยุดทำนาตามคำขอของชลประทานมาหลายเดือนแต่เมื่อถึงเวลากลับไม่มีน้ำเพียงพอจึงรวมตัวกันมาทวงถามกรม ทางชลประทานนะครับขณะที่นายสมภพสมประสงค์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีซึ่งลงมาพูดคุยกับชาวนานานกว่า1ชั่วโมงเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังปัญหาของชาวนาและยืนยันว่าจะจัดสรรน้ำให้ชาวนาไม่เกินวันที่ 15 นี้ซึ่งปัญหาเกิดจากสถานการณ์น้ำไม่เพียงพอต้องหมุนเวียนไปหลายแห่งอาจทำให้บางแห่งน้ำไปไม่ถึงนะครับโดยจะสำรวจว่าจุดไหนน้ำไม่ถึงและจะเพิ่มปริมาณน้ำให้เพียงพอทันทีทำให้ชาวนาพอใจและเดินทางกลับไปครับ วันที่ 15 นี้หากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าวภูมิภาคของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะครับ ไปที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับติดตามปัญหาน้ำตกวังก้านเหลืองน้ำแห้งขอดผิดปกตินะครับไม่มีน้ำให้นักท่องเที่ยวได้เล่นล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาแล้วครับ นี่แหละครับสภาพน้ำตกวังก้านเหลืองที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับที่บางจุดก็แห้งขอดบางจุดก็มีน้ำเหลือน้อยไม่มีน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นนะครับทางด้านนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจึงลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้น้ำตกแห้งผิดปกติซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวงชี้แจงว่าเกิดจากภัยแล้งนะครับทำให้ตาน้ำใต้ดินแห้งจนไม่มีน้ำไหลออกมาส่วนบริเวณข้างเคียงก็มีการขุดบ่อน้ำบาดาลก็พบว่าไม่มีน้ำเช่นเดียวกันรวมทั้งยังไม่มีฝนตกในบริเวณสวนรุกขชาติน้ำตกวังกั้งเหลือนเลยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจึงมอบหมายให้อำเภอชัยบาดาลและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวงและสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองศึกษาแนวทางการดูแลและบริหารจัดการน้ำตกวังก้านเหลืองในระยะยาวต่อไปครับ ก็จะมีการตรวจสอบและก็ช่วยเหลือให้มีน้ำนะครับโดยเฉพาะ จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าผลไม้แล้วนะครับที่จังหวัดจันทบุรีพาไปชิมทุเรียนเงาะมังคุดและผลไม้อีกหลากหลายชนิดให้เลือกชมและเลือกชิมนะครับโดยเปิดสวนผลไม้นำร่องแล้ว 20 สวนให้กับนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมแบบเที่ยวชมชิมช็อปบุฟเฟ่หัวละ 199 บาทครับ ราชาผลไม้อย่างทุเรียนหรือราชินีผลไม้อย่างมังคุดรวมถึงเงาะลูกโตๆเนื้อเยอะหวานอร่อยรวมถึงลองกองคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อหรือเลือกชิมกันได้ในสวนผลไม้ต่างๆที่จังหวัดจันทบุรีเนื่องจากเป็นหน้าผลไม้โดยกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีนะครับเริ่มเปิดสวนให้กับนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมและเลือกเก็บพร้อมรับประทานผลไม้สดๆจากต้นในราคาบุฟเฟ่หัวละ 199 บาทตอนนี้นะครับมีสวนผลไม้ที่เปิดให้บริการประมาณ 20 สวนกระจายอยู่หลายแห่งเช่นตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์สวนสาวสุดใจสวนลุงฉัดสวนเจริญชัยสวนปรานอมนะครับส่วนที่อำเภอท่าใหม่ก็กลุ่มเกษตรกรชุมชนเขาบายศรีอำเภอมะขามก็ได้แก่ศูนย์ไม้ผลตามแนวทางพระราชดำริตำบลท่าหลวงสวนเคพีการ์เด้นตำบลวังแซมนะครับส่วนที่อำเภอเมืองก็ได้แก่สวนโถทองตำบลคมบางนะครับโดยพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่สนใจเที่ยวชมชิมช็อปในสวนผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีในช่วงฤดูผลไม้นี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีเบอร์โทร 039-322-158 ครับ ปิดท้ายช่วงนี้ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับติดตามการวางแนวทางอำนวยความสะดวกและป้องกันอุบัติเหตุให้กับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานโดยมีการเรียกตำรวจในพื้นที่และตัวแทนชมรมผู้ขับขี่รถจักรยานนะครับทุกอำเภอเข้าร่วมประชุมด้วยครับ ตำรวจในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตัวแทนชมรมผู้ขี่จักรยานทุกอำเภอนะครับเข้าหารือเพื่อวางแนวทางป้องกันอุบัติเหตุให้กับผู้ขี่รถจักรยานหลังเกิดอุบัติเหตุกับผู้ขี่รถจักรยานบนท้องถนนบ่อยครั้ง พลตำรวจตรีเสริมคิดสิทธิชัยการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าปัจจุบันนักท่องเที่ยวและผู้ที่รักการปั่นจักรยานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีจำนวนมากขึ้นเส้นทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือบริเวณรอบเกาะเมืองเส้นทาง บางปะอินสายในเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาและถนนสาย347ไปทางอำเภอบางไทรนะครับซึ่งจากการรับฟังผู้ที่ขับขี่จักรยานพบว่าส่วนใหญ่เจอปัญหาผู้ใช้รถยนต์และจักรยานยนต์ขับขี่ย้อนสอนสภาพผิวการจราจรไม่ดีนะครับ แสงสว่างในเวลากลางคืนไม่เพียงพอและถูกรถโดยสารและรถบรรทุกขนาดใหญ่ขับรถปาดหน้าจึงสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เคร่งครัดบังคับใช้กฎหมายคอยให้การดูแลความปลอดภัยแก่ผู้ที่ขับจักรยานนะครับพร้อมให้องค์การบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลพื้นผิวการจราจรนอกจากนี้ขอความร่วมมือผู้ปั่นจักรยานนะครับให้ติดตั้งอุปกรณ์ส่องสว่างบริเวณด้านหน้าและส่วนท้ายของรถพร้อมทั้งนำแถบสะท้อนแสงมาติดบริเวณเครื่องแต่งกายนะครับเพื่อให้มองเห็นชัดเจนส่วนการขี่จักรยานเป็นกลุ่มควรที่ขี่ในลักษณะแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการถูกรถเฉี่ยวชนครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จากมือเกษตรกรถึงผู้บริโภคโดยตรง กับงานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพ เลือกซื้อผักผลไม้ใหม่ ปลอดภัย สดจากไร่ทุกวัน 6-31 พฤษภาคม 2558 ณ ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร
น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิต ปัญหาน้ำจึงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน รัฐบาลมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาน้ำแบบบูรณาการ เพื่อให้สามารถจัดการทรัพยากรน้ำได้ทั้งระบบ เกิดความเชื่อมโยงและครอบคลุม 25 ลุ่มน้ำทั่วประเทศ โดยกำกับดูแลให้การปฏิบัติงานได้มาตรฐาน โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เพราะน้ำคือชีวิต
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับจะอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสาะกล่าวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับเสียงชาวบ้านวันนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลายหมู่บ้านเดือดร้อนจากปัญหาการใช้รถใช้ถนนทางเข้าหมู่บ้านเป็นหลุมเป็นบ่อการสัญจรยากลำบากนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจติดตามพร้อมกันเลยครับ
หมู่บ้านหนองน้ำเกี้ยง โนนลาน เนินทองและซำจาน ตำบลสำราญจำนวนกว่า 100 หลังคาเรือน ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากสภาพปัญหาถนนทางเข้าหมู่บ้าน จึงแยกจากถนนมิตรภาพเข้าสู่หมู่บ้าน สภาพถนนเป็นแบบนี้มานานกว่า 3 ปี ยังไม่ได้รับการซ่อมแซม การสัญจรยากลำบาก โดยเฉพาะช่วงฝนตกแทบจะสัญจรไม่ได้ รถจักรยานยนต์ต้องใช้วิธีจูงรถเดิน เพราะขับขี่ไม่ได้ หรือบางครอบครัวเลี่ยงใช้เส้นทางอื่น แต่ระยะทางไกลจากตัวหมู่บ้านทำให้เสียเวลา
สภาพถนนตอนนี้ ในช่วงทางเข้ามาจาก ปากทางมิตรภาพเข้ามาถึงประมาณ 200 เมตรจะมีทางชำรุดมาก คือชาวบ้าน เอาสินค้าทางการเกษตรมาส่งให้ศูนย์ได้รับความลำบากมากครับ
นอกจากชาวบ้านที่นี่จะใช้ถนนเส้นนี้ผ่านเข้าออกหมู่บ้านแล้ว เกษตรกรที่นำพันธุ์ข้าวมาจำหน่าย ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น ยังได้รับผลกระทบจากปัญหาถนนชำรุดอีกด้วย
ใช้รถดินนะครับ เวลาเขาวิ่งพังหมดเลยไม่เหลือครับไม่เหลือรถดิน
เวลาฝนตกก็ไปยากมายากอย่างเงี้ย ครับ
เข้าออกลำบากครับเวลาฝนตก ทางมันลื่นมันอะไรด้วย
ชาวบ้านหลายคนบอกว่า อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาแก้ไขปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อให้กับชาวบ้าน เพราะการสัญจรในช่วงฤดูร้อนถนนเป็นฝุ่น ช่วงฤดูฝนถนนเละลำบากมาก เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
จากจังหวัดขอนแก่นเราไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษกันบ้างนะครับหลังชาวบ้านในพื้นที่ตำบลซำอำเภอเมืองศรีสะเกษร้องเรียนเข้ามาว่าฟาร์มหมูในพื้นที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับล่าสุดอำเภอได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วครับ ฟาร์มหมูที่มีปัญหาที่ว่านี้ก็คือสินทวีฟาร์มนะครับเบื้องต้นคุณสมศักดิ์แสนหิรันนายอำเภอเมืองศรีสะเกษได้นำคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สินทวีฟาร์มเพื่อดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับโดยพบว่าฟาร์มแห่งนี้นะครับมีโรงเรือนเลี้ยงหมู 18 หลังแต่ปัจจุบันเลี้ยงเพียงแค่ 16 หลังเท่านั้นมีระบบบำบัดน้ำเสียชนิดก๊าซชีวภาพเพื่อใช้สำหรับผลิตไฟฟ้าภายในฟาร์มนะครับโดยจะมีการต่อท่อระบายน้ำทิ้งจากโรงเรือนแต่ละหลังไปยังบ่อพักน้ำเสียซึ่งกระบวนการตรงนี้เองนะครับที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นจากการหมักหมมของปัสสาวะและมูลหมูเบื้องต้นเจ้าของฟาร์มได้ชี้แจงว่าเร่งแก้ไขปัญหาด้วยการให้คนงานใช้สารเพื่อลดกลิ่นในบ่อน้ำเสียรวมทั้งพ่นสารจุลินทรีย์เพื่อลดกลิ่นในโรงเรือนโดยกำชับให้คนงานทำอย่างสม่ำเสมอนะครับนอกจากนี้ก็ยังอยู่ระหว่างติดตั้งสแลนเพื่อดักจับฝุ่นละอองและกลิ่นจากโรงเลี้ยงรวมทั้งมีการ มาตรการเพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบฟาร์มเพื่อดูดซับกลิ่นอีกด้วยนะครับทั้งนี้นายอำเภอศรีสะเกษบอกว่าจะคอยติดตามตรวจสอบความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเป็นระยะนะครับเพื่อให้มีมาตรการป้องกันกลิ่นอย่างยั่งยืนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและฟาร์มสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกจำนวน 50 ตันให้กับเกษตรกรตำบลคลองเขื่อนจำนวน 250 คน ภายใต้โครงการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่ครบวงจรจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเน้นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมกับชนิดของพืช ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แปรรูปผลผลิตข้าว เพื่อช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองสระบุรีเตรียมเงินสด 100 ล้านบาท รองรับการจำนำในช่วงเปิดเทอม หลังเริ่มมีประชาชนมาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ย 200 คนต่อวัน ใช้เงินในแต่ละวันเกือบ 1 ล้านบาท โดยกำหนดคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 25 สตางค์ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานวันนัดพบแรงงานและรับงานไปทำที่บ้านเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายได้มีงานทำและมีรายได้ ส่วนนายจ้างสถานประกอบการได้มีโอกาสคัดเลือกคนหางานตามจำนวนที่ต้องการ ณ หอประชุมอำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีตำแหน่งงานว่างมากกว่า 1,000 อัตรา จังหวัดศรีสะเกษจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวและเครือข่ายท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งจังหวัดศรีสะเกษได้จัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวประจำเขตพัฒนาการท่องเที่ยว พ.ศ. 2558 ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ภายในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวแต่อยู่บนพื้นฐานของศักยภาพของแต่ละพื้นที่ จังหวัดยะลาเตรียมการจัดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2558 ที่บริเวณรอบศาลหลักเมืองเขตเทศบาลนครยะลาระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายน 2558 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลององค์หลักเมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองยะลารวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัดยะลา
คุณผู้ชมครับศูนย์วิจัยข้าวชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเปิดตัวข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาพันธุ์ข้าวมานานถึง 9 ปีนะครับจะมีลักษณะเด่นอย่างไรติดตามได้ในรายงานครับ
แปลงนาสาธิตการปลูกข้าวที่อยู่ภายในศูนย์วิจัยข้าวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเกษตรกรที่ให้ความสนใจในการปลูกข้าวพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพ นายรณชัยช่างศรีนักวิชาการเกษตรชำนาญการศูนย์วิจัยข้าวชุมแพบอกว่าเริ่มทำการวิจัยและผสมพันธุ์ข้าวระหว่างข้าวขาวดอกมะลิ 105 ต้นเตี้ยเป็นสายพันธุ์ข้าวเจ้ากับพันธุ์สังหยดพัทลุงซึ่งเป็นข้าวเจ้าไวต่อช่วงแสงตั้งแต่ปี 2549 และทำการคัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดกระทั่งสามารถเลือกต้นข้าวที่ดีที่สุดในช่วงรุ่นที่ 7 กลายมาเป็นข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพ และเปิดตัวให้กับเกษตรกรได้นำไปทดลองปลูกในปีการผลิต 2558
อันที่สองที่เกษตรกรจะได้ก็คือข้าวทับทิมชุมแพเนี่ยผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ สูง กว่า 700 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ สูงกว่าพ่อนะครับ ซึ่งเป็นข้าวสังหยดที่มีผลผลิต ต่ำกว่านะครับ คือ 300 กว่ากิโลกรัมต่อไร่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ผลผลิตก็ได้สูงกว่าแล้วก็ไม่หักล้มนะครับ
ลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเมล็ดใหญ่และเรียวยาวให้ผลผลิตสูงไม่ไวต่อช่วงแสงต้นเตี้ยจึงไม่ล้มง่ายสามารถปลูกได้ทั้งปี มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดง ข้าวกล้องเมื่อหุงสุกนุ่มเล็กน้อย ข้าวซ้อมมือเมื่อหุงสุกนุ่ม และข้าวสารหุงสุกนุ่มมาก
คุณสมบัตินะครับที่ดีเด่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระสูงฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ แล้วก็ เหนียวนุ่มนะครับ จนสามารถทำผลิตภัณฑ์ซูชิได้นะครับ ก็ ผู้ซื้อนะครับก็ happy นะครับที่จะซื้อข้าวกล้องในราคากิโลกรัมละ100 บาทครับ
ปัจจุบันข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพ ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์จำหน่าย แต่มีเกษตรกรจำนวนมาก ติดต่อขอเมล็ดพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ เพื่อนำไปปลูกในช่วงปีการผลิตข้าว 2558 คาดว่าในอนาคตข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพ จะได้รับความนิยมมากขึ้น และมีวางจำหน่ายตามท้องตลาด ปกรณ์ จีนันทุยาถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
สำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ www.facebook.com ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเกือบ 40 องศานะครับเจ้าของฟาร์มเลี้ยงโคพันธุ์ฮินดูบราซิลที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้นำพัดลมไอน้ำมาคลายร้อนให้โคในฟาร์มนะครับโดยเฉพาะลูกโคพันธุ์ฮินดูบราซิลตัวใหม่อายุเพียง 1 เดือนนะครับชื่อเจ้าทองพันช่างราคา 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าของเชื่อว่าต่อไปจะเป็นโคพ่อพันธุ์ที่ดีและสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนซอกราวเมธีจิ๋มจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สบายกว่าการเยอะเลยอยู่เฉยๆดีกว่าสบายกว่าการเยอะสบายสบายสบายกว่าการเยอะเลยอยู่เฉยๆดีกว่า สบายกว่า ตื่นนอนตอนเช้าก็ล้างหน้าแปรงฟันมานั่งจูจีกันเสียจนตะวันตกดินเป็นผัวเมียตัวอย่าง ใครจะโกรธกับใครใครจะชอบ